สวัสดีครับ ร้านรังสิตทำสีล้อนะครับ วันนี้มาอีกหนึ่งผลงานนะครับ เป็นฝาแคร้งนะครับ Honda Click หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ ตัวใหม่นะครับ ฝาแคร้ง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ ตัวใหม่ของ Honda Click นะครับ ทำสีน้ำตาลไหม้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นี่หมุนให้ดูนะครับ วางบนไม้หมุนให้ดูเลย นี่นะครับ สีน้ำตาลไหม้นะครับ ฝาแคร้งคลิก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ ตัวใหม่ บริเวณนี้เราปิดกันสีไว้ให้นะครับ บริเวณนี้เราปิดกันสีไว้ให้นะครับ แกนคันสตาร์ทนะครับ แล้วก็ซีลต่างๆนะครับ เราปิดกันสีไว้ให้นะครับ อ่า นี่นะครับ เดี๋ยว ค่อยๆแผ่นกล้องให้ดูความเงางามนะครับ นี่นะครับ ให้ดูความเงานะครับ แลกเกอร์เงาใสนะครับ แลกเกอร์เงาใสเลย สีน้ำตาลไหม้นะครับ สีน้ำตาลไหม้ ยังไงก็ฝากผลงานฝากติดตามทางร้านด้วยนะครับ ร้านเราเป็นร้านรับทำสีชิ้นส่วนมอเตอร์ไซค์นะครับ ทุกชิ้นงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสี สอง เค หรือว่าสี Powder Coat นะครับ อ่า ทางร้านตอนนี้ก็มีบริการเคลือบแก้วเซรามิก สิบ เอช น้ำยาแท้นำเข้าจากญี่ปุ่นด้วยนะครับ แล้วก็รับหุ้มผ้าคาร์บอนนะครับ ผ้าคาร์บอนเคฟลาผ้าแท้นะครับ หุ้มทุกชิ้นงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชิ้นส่วนรถยนต์หรือชิ้นส่วนมอเตอร์ไซค์นะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามกันได้นะครับ ร้านเรามี สาม ช่องทางนะครับ ให้ติดตามรับชมผลงานนะครับ ติดตามรับชมผลงานหรือว่าติดต่อสอบถามนะครับ สาม ช่องทางนะครับ มี Facebook นะครับ มีเพจ แล้วก็มีช่อง YouTube นะครับ เพียงท่านพิมพ์ค้นหาคำว่ารังสิตทำสีล้อนะครับ พิมพ์ค้นหาคำว่ารังสิตทำสีล้อนะครับ จะเจอ สาม ช่องทางของทางร้านนะครับ มี Facebook มีเพจ แล้วก็มีช่อง YouTube นะครับ มีผลงานต่างๆให้ชมนะครับ ทั้ง สาม ช่องทางนะครับ ลองติดตามดูงานกันได้นะครับ สนใจทำสีชิ้นส่วนไหนก็ อยากทราบราคาก่อนก็ แชทสอบถามได้นะครับ ไม่ทำไม่ว่ากันนะครับ ยินดีตอบทุกคำถามนะครับ ยังไงก็ฝากผลงานด้วยนะครับ ร้านรังสิตทำสีล้อ สวัสดีครับ